ช่วงนี้เชิญคุยเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ในปีนี้จะสดใส แค่ไหน มีอะไรที่รัฐบาลต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยนเพื่อให้เครื่องยนต์ตัวนี้ซึ่งถือว่าสำคัญที่สุดในการที่จะดึงดูดเงินจากต่างประเทศ เราไปพูดคุยกับคุณยุทธชัยสุนทรรัตนเวชเลขาธิการสมาคมส่งเสริมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว เอส เอ็ม อี ซึ่งตอนนี้คุณยุทธชัยอยู่กับเราในรายการและไปสวัสดีพูดคุยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณยุทธชัยคะ
สวัสดีครับครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณยุทธชัยค่ะในฐานะที่เป็นผู้คร่ำหวอดในแวดวงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมาเป็นเวลานานๆนะคะผ่านมาทุกยุคทุกสมัยผ่านมาหลายตำแหน่งแล้วนะแม้กระทั่งบอร์ดทททก็เคยเป็นมาแล้วนะวันนี้ก็เลยอยากจะเรียนถามนะเพื่อที่จะได้เป็นมุมมองของภาคเอกชนเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มค่ะว่าการท่องเที่ยวเราเนี่ยสดใสแค่ไหนในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้คะ
ก็ จริงๆแล้วตั้งแต่หลังโควิดนะฮะคุณนงนาถ
ค่ะ
เอ่อทิศทางของการท่องเที่ยวเนี่ยก็เริ่มเอ่อขยับตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ทำกับ inbound กับ outbound หรือว่าท่องเที่ยวภายในประเทศเอง นะครับแต่ดูเหมือนว่าที่ที่จะฟื้นตัวช้าหน่อยเพราะว่ากระแสมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยก็คือคนที่ทำทัวร์ domestic อ่ะที่เรียกกันว่าทัวร์ไทยเที่ยวไทยอ่ะนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนไทยเนี่ยคุณนงนาถก็อาจจะเห็นว่ารถติดปีใหม่เยอะแยะเลยนะฮะแต่ว่าจริงๆเนี่ยคุณนงนาถจะเห็นว่ารถบัสที่วิ่งออกจากกรุงเทพไปพิษณุโลกไปเชียงใหม่หรือว่ารถบัสที่จะวิ่งไปชุมพรไปนครศรีธรรมราชจะมีน้อยนะ
ค่ะ
ยกเว้นจะเป็นพวกนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นเพียงแต่ว่าคนไทยขับรถเก๋งกันไปเที่ยวหรือว่านั่งรถตู้ไปเที่ยวนะฮะ
อืม
การเที่ยวเนี่ยจะเป็นลักษณะหน่วยย่อยๆเยอะเยอะมากหน่อยเพราะฉะนั้นผู้ที่ทำทัวร์ domestic เนี่ยจะเหนื่อยหน่อยนะครับ
อืม
จะจะมีลูกค้าในมือเนี่ยน้อยลงไปแล้วนะครับตามกระแสของ
หมายความว่าคนไทยเที่ยวภายในประเทศกันเองเนี่ย
มาก
น้อยลงเหรอคะ
มาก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 เพิ่มขึ้นในสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ไม่มากไม่มากเท่าไหร่เหมือนกับตอนก่อนโควิดนะครับ
อืม ค่ะ
คือหลังจากโควิดเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่เขาไม่ได้มาใช้บริการบริษัทนำเที่ยวแล้ว
ค่ะ อ๋อก็คือเที่ยวเองเที่ยวกันเอง
นะครับ ใช่ก็เที่ยวกันเองมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีเอ่อศักยภาพในการที่จะช่วยตัวเองอะนะครับ
ค่ะ ก็เลยขับรถไปเองอะไรต่างๆงั้นบริษัททัวร์ที่เป็น domestic ก็ได้รับผลกระทบจากส่วนนี้นะคะ
ใช่เขาก็เลยต้องหันไปหนีไปทำทัวร์เอาบาวนะครับเพราะว่าเอ่อผู้โดยสารเนี่ยยังคงช่วยตัวเองในการท่องเที่ยวต่างประเทศไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ
ยังคงใช้บริการบริษัททัวร์อยู่นะครับ
อ่า
ครับ
อืมงั้นแนวโน้มในเรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นรัฐบาลเอ่อถ้าคุณยุทธชัยเป็นรัฐบาลเองเนี่ยจะแก้ปัญหายังไงดีเพื่อให้เอ่ออาชีพนะคะการทำทัวร์ในประเทศเนี่ยยังคงอยู่แล้วก็เติบโตค่ะ
ใช่ครับคุณนงนาถเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะรัฐบาลต้องเข้าใจแล้วก็เห็นใจผู้ประกอบการเพราะว่าถ้าผู้ประกอบการที่ทำทัวร์คนไทยเนี่ยไม่ดีเลยเนี่ยมันจะเกี่ยวโยงไปกับสถาบันการศึกษาที่ผลิตบัณฑิตด้านการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
อือหือ ใช่ค่ะ
แล้วก็บัณฑิตด้านมัคคุเทศก์นะฮะทั้งไทยและก็ดูแลต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบในบางด้านนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าในกลุ่มนักท่องเที่ยวคนไทยที่ยังคงเที่ยวไทยอยู่เนี่ยสำคัญที่สุดเลยก็จะมีกลุ่มเด็กนักเรียนนะฮะคุณนงนาถครับที่ยังคงใช้บริการทัวร์อยู่นะฮะเพราะว่าโรงเรียน
ค่ะ ลูกเสือเนตรนารีหรือว่าไปทัศนศึกษา
อ่าลูกเสือลูกเนตรนารีซึ่งกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ได้มอบงบประมาณให้กับโรงเรียนในการจัดพาเด็กไปก็อาจจะสี่ถึงห้าร้อยบาทนะฮะต่อหัวนะครับ
เออ ค่ะ อ่าฮะ
ซึ่งเป็นอย่างนี้มาสิบกว่าปีแล้วครับคุณนงนาถ
อืมค่ะค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวได้เปลี่ยนไปแล้วนะฮะตั้งแต่ยี่สิบห้าบาทตอนเงินเอ่อสี่ห้าร้อยบาทที่ให้เงินมาพาไปเที่ยว
ตอนนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วสี่สิบห้าสิบ
ตอนนี้ก็เป็นสี่สิบสี่สิบห้าสิบแล้วนะฮะแต่งบของกระทรวงก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ
ต่อมาก็เป็นเรื่องของการกระตุ้นตลาดภายในประเทศโดยการอบรมสัมมนาของข้าราชการเนาะ
อืมหือ
ซึ่งตรงนี้ก็ยังใกล้เคียงเดิมเพราะว่าค่ากาแฟก็ยังเบิกได้ห้าสิบบาทนะฮะในการไปประชุมโรงแรม
ค่ะ
นะฮะ
เออ
การนอนก็พันกว่าบาทตามซีบางคนก็เป็นเด็กน้อยก็ได้เก้าร้อยแปดร้อยอ่ะนะฮะตรงนี้ก็ต้องพยายามไปปรับเปลี่ยนเพื่อให้เม็ดเงินมันไหลเข้าตลาดเข้าผู้ประกอบการโรงแรมหรือว่ารถบัสอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นตลาดของในออฟฟิศนะฮะที่ว่านั่งกันทำงานแล้วเจ้านายใจดีบอกว่าอ้าวใครยกมือจะไปเที่ยวภูเก็ตบ้างนะจะไป
ค่ะ
โหวตหน่อยจะไปเชียงใหม่บ้างงวดนี้เราจะไปสัมมนากึ่งเที่ยวกันที่โน่นที่นี่นะฮะ
อืม
ก็อาจจะวางงบไว้ประมาณ หมื่นห้าพัน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม
เขาเรียกว่าเป็นงบที่ไม่ได้มากนะคุณยุทธชัยคะแต่ว่าประเด็นหนึ่งที่อยากจะชวนคุยก็คือว่าการที่บริษัททัวร์ภายในประเทศนี่นะคะเรียกว่าถ้าเกิดว่าพึ่งเฉพาะลูกค้าที่เป็นคนไทยและเที่ยวในประเทศเองเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอก็เลยพยายามที่จะทำทัวร์ที่เป็นเอาบาวคือนำคนไทยออกเที่ยวต่างประเทศจะยิ่งทำให้คนไทยเนี่ยเที่ยวต่างประเทศมากขึ้นหรือเปล่าแบบนี้
ก็ก็ต้องทำใจฮะคุณนงนาถเพราะว่าเมื่อวานนี้เองทุกคนที่ทำทัวร์ในประเทศนะฮะทำทัวร์คนไทย
ค่ะ
ก็พากันยกมือกุมพระห้อยคอกันอธิษฐานกันนะฮะขอให้รอดเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ประกาศมาแล้วว่าเราจะต้อง
อ๋อ
ฟรีวีซ่าไม่ต้องมีวีซ่าอีกต่อไปแล้วกับประเทศจีนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงเจ้าของกิจการที่บอกว่าอ้าวเราจะไปภูเก็ตหรือเชียงใหม่ดีอาจจะมีลูกน้องยกมือสวนบอกว่าผมอยากจะไปดูหิมะที่คุนหมิงนะฮะ
วีซ่า ไทยจีนยั่งยืนเลยใช่ไหม เออ อ่า
เพราะว่าไปได้สะดวกแล้วนี่ครับพี่นะฮะไม่ต้องมีทำวีซ่าแล้วค่าใช้จ่ายก็อยู่ในวงไม่เกิน
ค่ะ
สองหมื่น นะฮะอย่าลืมนะฮะคุณนงนาถจีนเนี่ยเขาถนัดในการทำของแพงให้ถูกในเฉพาะต้นต้น
ใช่ใช่
เขาถนัดมาก
อันนี้จริง
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะฮะคนรวยก็ไปญี่ปุ่น
อ่า
นะฮะ คนไม่รวยมากก็ไปจีนถูกไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะเกิดปัญหาละคราวนี้ผมคิดว่านะฮะสำหรับกระทบด้านการท่องเที่ยวภายในประเทศเนี่ยควรจะต้องเจอแน่นอนนะครับคุณนงนาถ
ค่ะ อืมค่ะ
สมัยที่ญี่ปุ่นเนี่ยประกาศยกเลิกวีซ่าเมื่อประมาณเอ่อหกเจ็ดปีที่แล้วเนี่ย คุณนงนาถก็คงจะเห็นนะฮะคนรอบตัว
โอ้ยคนไทย
ลูกๆหลานๆเรา
เรียกว่าไปญี่ปุ่นเนี่ยแทนที่จะเจอคนญี่ปุ่นเจอคนไทย
ก็รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศเลยนะฮะว่าถ้าหากว่าลงจากสนามบินถ้าทำได้เนี่ยก็อยากจะปูพรมแดงต้อนรับคนไทยเลยนะครับ
เออ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นรัฐบาล
หลายร้านพูดภาษาไทยได้เลยนะที่ญี่ปุ่นนะ
ครับ เพราะฉะนั้นตลาดตลาดญี่ปุ่นเป็นตลาดคุณภาพเพราะว่าเรามีกำลังซื้อสูง
อืม อ๋อ
นะครับจ่ายเงินเยอะจีนก็เหมือนกันนะฮะไปจีนถูกกว่าไปญี่ปุ่นประมาณ
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้งั้นคนไทยก็จะแห่ไปจีนกันไม่การเปิดที่บอกว่าเป็นวีซ่าถาวรระหว่างไทยจีนที่นายกรัฐมนตรีประกาศไปเนี่ยนะคะอันนี้คือผลได้ผลเสียมันได้คุ้มเสียไหมคะ
จริงๆแล้วผมว่า เราอาจจะในช่วงปีนี้นะฮะหกเจ็ดเราอาจจะเห็นความแตกต่าง เรายังได้ดุลอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเรายังได้ดุลไม่เยอะพอเพราะรัฐทางจีนเขาอาจจะมีเศรษฐกิจไม่ดีพอนะฮะเขาอาจจะเข้ามาไม่เยอะแต่เราไปที่เขาก็อาจจะไปเยอะพอสมควรเลยแต่เพราะฉะนั้นนโยบายนี้จะได้ผลดีหรือไม่ดีเนี่ยเราต้องรอถึงประมาณปีหกแปดเป็นต้นไปนะครับ
อืม ค่ะ อืม ทำไมต้องไปรอขนาดนั้นล่ะคะ
ก็ต้องรอให้จีนเขาฟื้นตัวก่อนนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนปีหกเจ็ดปีนี้เราอาจจะต้องยอมหน่อยว่าไทยคงต้องทะลักไปทางจีนบ้างนะครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันนะเพราะว่าสัดส่วนประชากรเขามหาศาลเหลือเกินนะฮะเป็นพันล้านอ่ะยังไงยังไงล่ะเราเราก็ต้องได้ดุลแต่จำนวนเสียดุลของเราที่ออกไปจีนเนี่ยมันกระทบต่อผู้ประกอบการที่ทำทัวร์คนไทยในประเทศ
ค่ะ พัน อืม
ตรงนี้รัฐบาลต้องพยายามที่จะหามาตรการในการเยียวยาเขาด้วยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เขาเนี่ยอาอาจจะดูเผินๆเนี่ยอาจจะอ้าวก็บอกรัฐบาลบอกก็ไม่เป็นไรนี่ส่งเสริมทั้งเข้าทั้งออกเนาะทำไทยเที่ยวไทยไม่สำเร็จก็ไปทำเอาบาวก็ได้แต่คุณนงนาถนะการทำเอาบาวในขณะนี้ มันมีโครงสร้างการตลาดที่ซับซ้อนมากนะครับเพราะว่ามันมีระบบเรื่อง
ค่ะ
wholesale เรื่องอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องผู้ประกอบการรายเล็กๆกับคุณนงนาถครับชัดเจนที่สุดเลยขณะนี้เราเป็นเสมือนร้านโชห่วยแล้วนะครับ
อืม อืม
เราจะเป็นเหมือนร้านโชห่วยแล้วจริงๆจะมี
มันมีเป็นบอกเขาเรียกเป็นเอเย่นใหญ่ใช่ไหมรายใหญ่ที่
ใช่ใช่ร้านใหญ่เขาก็จะเป็นเหมือนแมคโครอะฮะคุณมงนาถฮะ
โฮเซลใช่ไหม
wholesale รายใหญ่ก็จะเป็นเหมือนแมคโครส่วนผู้ผลิตจริง
เหมือนเขารับรับนักท่องเที่ยวลูกค้ามาแล้วก็มากระจายให้รายเล็กอะค่ะ
ๆใช่เขาก็จะมากระจายให้ผู้ประกอบการรายเล็กรับแค่คอมมิชชั่นเอานะครับอ่าแล้วก็เป็นการส่งให้เขาอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะตอนนี้ผู้ประกอบการที่มี
แล้ว เวลาเวลาเวลาลูกทัวร์ถูกโกงเนี่ยไปถ้าเป็นแบบนี้นี่ไปเรียกร้องจากใครเนี่ย
อ่าคุณคุณนงนาถฮะคนจอง ใกล้ร้านโชห่วยคนนั้นก็ต้องวิ่งมาหาโชห่วยก่อนนะฮะคุณนงนาถถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็ก็ต้องวิ่งมาหาคนที่เป็นต้นทางก่อนเลย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็รอปัญหาการ
อืม
บูรณาการครั้งใหญ่ในการแก้พระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวให้ครอบคลุมความรับผิดชอบด้วยโดยเฉพาะกรณีการโกงกันซึ่งมีอยู่เป็นระยะระยะนะสองสอง
อืม ค่ะ
ก่อนก็เพิ่งเป็นข่าวก่อนปีใหม่นะฮะก็
อืม
ก็เป็นข่าวดังอยู่ล่ะนะครับ
ใช่ใช่ใช่คุณยุทธชัยประสบการณ์ในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากแล้วก็เรียกว่าทำงานในระดับในระดับประเทศมาแล้วนี่นะคะดูดูแล้วค่ะในปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยรัฐบาลก็หมายมั่นเลยนะคะที่จะให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจถึงขั้นเนี่ยเนี่ยทำวีซ่าถาวรไทยจีนอะไรต่างๆนะเอ่อทำสารพัดเรื่องเลยที่รัฐบาลเอ่อรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยได้ทำอยู่เนี่ยนะคะ คือคือดูดูแล้วถ้าเกิดจะให้ความเห็นจากภาคเอกชนในฐานะที่เป็นผู้มีประสบการณ์เยอะเนี่ยมีอะไรบ้างอะที่รัฐบาลเนี่ยควรจะต้องทำต้องปรับปรุงต้องเปลี่ยนแปลงในแวดวงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวค่ะ
คุณนงนาถครับผมต้องรีบพูดเร็วๆนะเพราะว่ามารายการคุณนงนาถทีไรเนี่ยพูดได้น้อยหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เหลือเหลือเวลาเหลือเวลาอีกเก้านาทีเลยถามคำถามใหญ่เลย
นี่ <laughs> ไม่เยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านท่านนายกท่านนายกเองเนี่ยขนาดนี้เนี่ยออกมาตรการมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นมาตรการด้านกระตุ้นเรื่องตลาดอินบาวนะครับคือนำเชิญนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาเที่ยวเมืองไทยเนาะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยตลาดภายในประเทศยังไม่มีมาตรการนะครับคุณนงนาถเนาะ
ค่ะ โอ
ยัง้ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องฝากท่านนายกเลยเป็นการทำกันบ้านเลยคือต้องรีบออกแพ็กเกจกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศเพราะว่าผู้ประกอบการรถบัสโรงแรมเขารออยู่นะฮะโดยเฉพาะปีนี้งบประมาณออกมาล่าช้านะฮะ
อืม อืม
เซลล์โรงแรมเนี่ยซึ่งหลายคนก็รอลุ้นการ มาอบรมสัมมนาของข้าราชการในโรงแรมของตัวเองอีกนะฮะว่าจะมีปีนี้จะเป็นยังไงล่ะเพราะว่างบมันออกมาช้าใช่ไหมฮะ
ก็คงจะพฤษภาคมนู้นนะกว่าจะใช้งบได้
ก็ กว่าจะจัดสรรการท่องเที่ยวกันเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะสิ้นปีงบประมาณแล้วนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นโรงแรมแทนที่จะมีการอบรมสัมมนาหลายรอบหน่อยก็อาจจะมีกันมาไปออกันตอนประมาณเดือนสิงหาอีกเหมือนเดิมอ่ะทีนี้พอมาออกันก็เดี๋ยวบางทีก็ห้องไม่พอเต็มแล้วห้องประชุมไม่มีคนลูกค้าก็ต้องย้ายไปที่อื่นอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องรีบออกมาตรการมาข้อข้อที่ผมบอกนะครับ
อืม
นี่เรามาดูที่ต้นทางก่อนเนาะ ท่านรัฐมนตรีท่านใหม่ของเราเนี่ยดูเหมือนว่าท่านจะยังไม่เชื่อมั่นเนาะคือผมพูดหลายครั้งแล้วในเรื่องนี้นะครับท่านยังไม่เชื่อมั่นในการกำกับนโยบายของท่านเองอ่ะส่วนใหญ่แล้วท่านจะฟังจากพรรคเป็นเป็นหลักนะครับเพราะเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ยินเสียงท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวของเราเป็นคนแถลงนะฮะส่วนใหญ่แล้วท่านนายกท่านจะพูดเร็วกว่าหรือไงผมก็ไม่แน่ใจเนาะ
ค่ะ
แถลงทั้งหมดเลยแทบจะไม่ได้ยินเสียงได้ไม่ได้ยินชื่อท่านนายกไอ้ท่านรัฐมนตรีของเราเลยนะครับ
ค่ะ
ท่านอาจจะเป็นคนใหม่หรืออะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นทางพรรคเอง
เป็นเป็น เป็นรัฐมนตรีป้ายแดงค่ะ
อ่าป้ายแดงเลยพรรคเองที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจต่างๆต้องรีบติวท่านเพราะว่ามันผ่านมาสามเดือนแล้วนะครับ
ค่ะ
ท่านต้องรีบจัดการระบบในการ หารือร่วมกันระหว่างภาครัฐเนี่ยกับภาคเอกชนให้เป็นกิจจลักษณะตลอดเวลา นะครับเพราะว่าการฟังภาคเอกชนต่อเนื่องเนี่ยสม่ำเสมอเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับท่านรัฐมนตรีนะครับเพื่อที่จะนำประเด็นปัญหาต่างๆที่ทางทีมเศรษฐกิจหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยเป็นคนคิดแพ็กเกจออกมาเนี่ยว่ามันได้ประโยชน์แท้จริงแค่ไหนฟังเสียงสะท้อนออกไปเนี่ยท่านรัฐมนตรีต้องเป็นคนกลางในการนำเสนอให้เรานะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีการจัดระบบระเบียบที่ลงตัวเท่าไหร่นะครับอันอันนี้ต้องแก้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อท่านแพ็กเกจการกระตุ้นระยะสั้นสำหรับท่องเที่ยวในประเทศ
อือหือ ค่ะ
inbound ก็แพ็กเกจระยะสั้นออกมาแล้วนะฮะแล้วก็เป็นการยั่งยืนแล้วว่าไทยกับจีนต่อไปไม่ต้องพูดถึงเรื่องวีซ่าละเราจะไม่มีวีซ่าละแล้วก็เวลาใครให้ข่าวต่อไปก็ไม่ต้องพูดถึงจีนสีเทาแล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ
จะเทาไม่เทาจะมีวีซ่าไม่มีวีซ่าเทาก็เข้ามาได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขามีวิธีการเข้ามาอยู่แล้วเอาละครับ
นั่นน่ะสิ นั่น
ทีมเศรษฐกิจเขาเชื่อมั่นอย่างนั้นว่าไม่ต้องพูดแล้วนะฮะมีวีซ่าเขาก็เข้ามาได้ไม่มีเขาก็เข้ามาเหมือนเดิมก็ก็เลิกพูดเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ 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 อาจจะพอไม่มีอาจจะเข้ามามากขึ้นก็ได้นะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้แหละเอาเป็นว่าเราก็ไปมองในด้านดีว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแต่สิ่งที่ทำ
ค่ะ
สำคัญที่สุดเลยที่อยากจะฝากทางคุณนงนาถสะท้อนไปทางผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลเนี่ยก็คือว่าการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนเนี่ยเราต้องการสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่เห็นชัดเจนหน่อยนะครับ
ค่ะ อือหือ
ตรงนี้ยังไม่มีออกมานะเราตอนนี้เราทำการตลาดฉับฉวยนะก็คือเรียกคนมารีบเอารายได้มาให้เราก่อนถูกไหมครับเพราะเราต้องการรายได้เหลือเกินเพราะฉะนั้นตรงนี้โอเคจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันอยู่ที่ปัจจัยภายนอกประเทศของแต่ละประเทศด้วยใช่ไหมฮะถ้าเขาดีเขาก็เข้ามาอยู่แล้วหรือว่าปัจจัยภายนอกมันดีโลกสงครามไม่เกิดมันก็มันก็เกิดเศรษฐกิจโลกดีก็ต้องเข้ามาอยู่แล้วแต่การท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนะครับมาตรการการความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวเนี่ยมีการปรับระบบให้มันกระฉับกระเฉงขึ้นหรือเปล่าแล้วก็แก้จุดอ่อนในอดีตหรือเปล่าเพราะเราคงไม่อยากฟังข่าวว่าฝรั่งถูกทำร้ายร่างกายถูกข่มขืนที่ตรงมุมมืดของเกาะนู้นเกาะนี้หรือตามถนนในซอยที่มืดอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าทีนึงก็จะมาบอกว่าเดี๋ยวก็มีการทำกล้องวงจรปิดเดี๋ยวจะติดไฟให้สว่างเพราะฉะนั้นตรงนี้รีบบูรณาการหรือจะเปิดผับถึงตีห้าตีสี่ก็แล้วแต่นะฮะก็ขอให้มีมาตรการความปลอดภัยที่เป็นรูปธรรมออกมาให้ชัดเจนว่าอย่าเกิดไฟไหม้ซ้ำนะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยอย่างเจ้าที่ดับเพลิงในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีส่วนในการตรวจผับด้วยหรือเปล่านะครับเพราะผมก็ไม่ค่อยได้ยินว่าเรามีมาตรการเพิ่มเติมไหมเมื่อเราเปิดสี่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ ค่ะ อืม ค่ะ
มาตรการความปลอดภัย
มีขับรถไปชนคนตอนหัว
อ่าหรือว่าหรือว่า
กันมาแล้วนะคะ
หรือว่าเมาแล้วเนี่ยมี
อืม
ใครก็แล้วแต่ที่จะมีไลเซนส์เปิดตีสี่ได้เนี่ยอาจจะต้องมีคนขับรถเนี่ยนั่งประจำอยู่ที่ร้านเนี่ยสักสองคนนะครับคนไหนเมาก็ให้สองคนนี้แหละที่มีไลเซนส์ประจำร้านเนี่ยขับรถส่งกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม อืม
สิ่งเหล่านี้ทางมหาดไทยต้องเป็นคนแถลงออกมานะฮะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือว่าจะเป็นไทยนะครับเมาแล้วต้องมีคนดูแลเขาส่งกลับบ้านแล้วจะต้องมีลายเซ็นประจำร้านไว้ด้วยว่าร้านมีใบอนุญาตแล้วเนี่ยเปิดตีสี่ได้เนี่ยมีคนประจำขับรถส่งไม่ให้เกิดปัญหาว่าเมาแล้วไป
ค่ะ ใช่ ก็ อืม เป็นเป็นเป็นอาชีพใหม่นะขับรถส่งคนเมา
ใช่ต้องเป็นอาชีพใหม่แล้วจะต้องมีลายเซ็นประจำร้านประกอบใบอนุญาตด้วยนะครับ
เพื่อเพื่อความปลอดภัยนะคะ
เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าบางทีออกมาตีห้าแล้วไปชนเด็กนักเรียนประมาณตีห้ากว่าๆขึ้นมาล่ะก็จะเป็นเรื่องอีกถูกไหมฮะก็จะมีนักเรียนอีกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องรีบเร่งในการแก้แล้วที่สำคัญที่สุดถึงเวลาแล้วยังที่ภาคท่องเที่ยวจะตั้งสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมเพื่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะครับอุตสาหกรรมเพื่อการท่องเที่ยวนะครับเพราะ
เพื่อความปลอด อืม
บี โอ ไอ เนี่ยมีหน้าที่ในการส่งเสริมอุตสาหกรรมใช่ไหมครับคุณนงนาถ
ค่ะอ่าฮะ
เขาเขาจะเน้นในเรื่องของอุตสาหกรรม
อันนี้คือ บี โอ ไอ การท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าพูดได้ง่ายๆก็คือ บี โอ ไอ การท่องเที่ยวคุณนงนาถฮะ
ค่ะ อ่าฮะ
เราจะไปบอก บี โอ ไอ ว่า บี โอ ไอ จะดูแลไหมถ้า บี โอ ไอ ไม่ดูแลกระทรวงท่องเที่ยวมีศักยภาพในการจะตั้งสำนักงานในการดูแลไหมกำหนดภารกิจให้ชัดเจนว่าประเทศ
อันนี้คือประโยชน์ยังไงคะสำหรับ บี โอ ไอ การท่องเที่ยวค่ะ
คุณนงนาถเรามีสามเรามีสามอย่างแล้วตอนนี้ใช่ไหมฮะธรรมชาติที่สวยงามทั้งฝั่งสองฝั่งทะเลทั้งภูเขานะฮะ
ค่ะ อ๋อแต่ใจเรามีธรรมชาติวัฒนธรรม
แล้วความเรามีเราเรามีเมาเหล้าถึงตีสี่แล้วนะคุณมองคุณนาถใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นข้อที่สี่เนี่ยคือเรายังไม่มี man-made ใช่ไหมครับ
อ๋อ
เรายังไม่มี man-made
มันเม็ดในในความหมายคุณสุทธิของคุณยุทธชัยคือหมายถึงว่าเป็นเป็น product ทางการท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือยังไงคะ
ใช่ครับคุณนงนาถเรายังไม่มีแบบลักษณะเหมือนเกนติ้งไฮแลนด์เรายังไม่มีลักษณะเหมือนบานาฮิลนะฮะคุณนงนาถเหมือนที่เวียดนามใช่ไหมฮะคุณนงนาถพอจะทราบข่าวนะฮะเรายังไม่มีลักษณะของการเที่ยวเหมือนกับซาปาของฮานอยทางเวียดนามเหนือใช่ไหมฮะ
อ๋อ เออ ค่ะ อืม โอ้ใช่คนไทยชอบไปมากเลยซาปาเนี่ย
ใช่เรายังไม่มีเลยนะฮะเพราะว่า man-made
ซาปานี่ตัวดึงดูดคืออะไรนะคะ
นะ ก็จะเป็นกระเช้าขึ้นไปยอดเขาฟาซิปาน่ะนะครับคุณนงนาถ
อ๋ อค่ะ
ฮะที่จะดูวิวทิวทัศน์แล้วก็จะมีรถรางมีทั้งกระเช้า
เอาของเรากำลังจะสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึงไง
ขอให้สร้างได้เลยนะครับคุณนงนาถเพราะว่านี่ ก็ต้องฝากท่านภูมิธรรมไว้ด้วยนะว่าท่านรับฟังความคิดเห็นประชาชนในพื้นที่แล้วรีบสรุปเลยอย่ารอช้านะครับเพราะคุยกันมา
อืม
สามสี่ รัฐบาลแล้วยังไม่จบสักทีนะครับ
อื
กระทั่งลูกหาบก็ฝากบอกผมมาว่าเขาแก่มากแล้วนะไม่อยากจะหาบคนหาบสัมภาระขึ้นภูกระดึงแล้วนะฮะเพราะตอนนี้ก็หกสิบกว่าจะเจ็ดสิบอยู่แล้วยังต้องทนหาบอยู่เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาทางปรับเปลี่ยน
ม ค่ะ
ต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องภารกิจสำคัญที่เปลี่ยนมุมมองของกระทรวงการท่องเที่ยวซะนะครับว่าจะทำยังไงในเรื่องการ
อืม จริงๆเรื่องของเรื่องของ man-made นี่ได้ผลนะเรายกตัวอย่างเผื่อว่ารัฐบาลฟังอยู่อย่างเช่นเวลาเขาสร้างไอ้นะสะพานกระจกอะค่ะก็กลายเป็นแบบฮิตไปเลยนะคนก็ไปไปเดินไปถ่ายรูปกันกลายเป็นไฮไลท์ของสถานที่นั้นไปเลยนะ
ครับ อ่าใช่ครับคุณลุงนา
เขาเรียก เป็นจุดเช็คอินอะไรอย่างนี้ไปเลยอ่ะอืม
อ่าก็ดูสิสุพรรณบุรีสิฮะที่เปิดมาใหม่ๆปีใหม่คนนั่นตุ๊บเลยอยู่ใกล้กรุงเทพเนี่ยสะพานกระจก
แค่สะพานกระจกเนี่ยก็ดึงดูดคนได้เพียบเลย
เพราะฉะนั้น
ได้เยอะ
นั่นมันเป็นโครงการระดับแค่ท้องถิ่นนะฮะคุณนงนาถ
ใช่อบจทำ
ถ้าเรา มีการเชิญชวนนักท่องเที่ยวเอ่อนักลงทุนจากต่างประเทศมาลงทุนขนาดหลายๆพันล้านหรือว่าเป็นหมื่นล้านเนี่ยนะครับแล้วมีเงื่อนไขสิทธิประโยชน์ต่างๆให้เขาเนี่ยผมว่า มีมีความสนใจแน่นอน
อ่ะ งั้นวันนี้วันนี้ข้อเสนอคือคุณยุทธชัยในฐานะที่เป็นผู้คร่ำหวอดในแวดวงการท่องเที่ยวเสนอให้มีการส่งเสริมการลงทุนด้านการท่องเที่ยวให้เกิดเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแมนเมดมากขึ้นนะคะเปรียบได้เหมือนอย่างเช่นที่ซาปาที่มีกระเช้าขึ้นเขาของเวียดนามคนไทยไปเนี่ยจะต้องมีจุดนี้นะไม่มีจุดนี้เขาไม่ไปนะแล้วก็เกนติ้งไอแลนด์ซึ่งมีอยู่นานแล้วของมาเลเซียก็ยังดึงดูดคนได้อย่างมากมายเลยถือว่าคุ้มค่าในการออกรายการเลยนะคะวันนี้เพราะว่าเวลาหมดแล้ว
ครับ ครับ ครับผมหมดแล้วนะครับ
ได้เสนอที่เรียกว่าเป็นเป็นจุดสำคัญแล้วนะคะวันนี้แล้วก็รวมถึงเร่งกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวภายในประเทศ
ครับ
จะต้องมีแบบเหมือนแพ็กเกจที่ดึงดูดกระชากใจให้คนไทยในท่องเที่ยวในประเทศมากขึ้นเพราะเดี๋ยวมีนาถ้าเกิดว่าวีซ่าไทยจีนแบบแบบถาวรเนี่ยอ่ะเอ่อบังคับใช้คนไทยก็คงจะแบบหลั่งไหลกันไปยกขบวนกันไปต่างประเทศอีกนะคะ
ครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวไว้มีโอกาสพูดคุยกันใหม่เรามาติดตามกันนะคะว่ารัฐบาลจะได้ทำอะไรเพิ่มเติมบ้างในเรื่องการท่องเที่ยวของปีหกเจ็ดค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณยุทธชัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนงนาถครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังด้วยครับ
สวัสดีค่ะ